อ่าพี่น้องเอ้ยฮอดขั้นตอนการใส่มาม่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อว้าโต แซ่บๆนำกันเลยพี่น้อง นี่ มาม่าเวียดนามเด้อพี่น้องเด้อ โกโก้มาม่านี่มาม่าโกโก้พี่น้อง ใส่มัดซองเลยบ่แม่ หรือใส่ถุงเดียว
ชอบกับมัน
ฮะ
เดียว
ถุงเดียว
เปื่อยพี่น้อง แซ่บกิน แกงปลาใส่มาม่า ยอดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มันบ่ใส่เด้อพี่น้อง อันนี้ บ่เกลือเป็นนัวอาใส่ถุงเดียวซะปลาลายแหละ จังหน่อยอีแม่ว่ากินบ่หมด กินบ่หมดมาม่ามันสิคายคองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อ่าใส่ผักเข้าลงไป สุกแล้วได้อพี่น้องเอ้ยขั้นตอนนี้เลย บ่มีหยังหลากหลายเลย สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้มันดูดน้ำจนบกเลย โอเคอีแม่อยากเข้าแล้ว กัดมามาดิบ เจนนี่อย่าพนังเลย โอเคพี่น้องอ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาบ๊ายบาย